ขอบคุณคุณเหมียวที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจ แป๊บเดียวก็ดีใจแล้วล่ะ แป๊บเดียวก็ดีใจแล้วล่ะจ้า ดีขึ้นแล้วก็ดีใจนำว่าซั้นจ้า จ้า ขอบคุณค่ะ ถ้าเราอยากรู้ว่ามิตรแท้มีจริง เราต้องเบิ่งตอนเราลำบากนี่ล่ะ อยากรู้ว่ามิตรแท้มีจริงต้องเบิ่งตอนเราลำบากเนาะ คือกันกับเล่นอันนี้ล่ะ มิตรแท้มีจริงก็คือต้อง แบบนี้ล่ะ แบบนี้ล่ะ คือต้องเป็นแนวนี้ล่ะ <chuckles> ไม่มีมิตรแท้หรือศัตรูว่าติ อยากรู้ใจคนก็เบิ่งตอนยามเราจนนี่ล่ะ ยามเรา อั่น ลำบากนี่ล่ะ เจ็บเป็นเอ็นอุ่นนี่ล่ะเนาะ สิรู้ใจ ว่าผู้ใดจริงใจกับเราแหน่ ผู้ใดบ่จริงใจกับเราแหน่ เราก็เบิ่งช่วงนี้ล่ะ ช่วงเราลำบากน่ะ แม่น ๆ กินยาลดบวม แต่ว่าเขาก็ให้ยาน้อยลงแล้วนะ อ๋อ ไปพ่นยุงมา เออ ช่วงนี้ยุงหลายเนาะ ลูกยุงมันหลาย น้ำขัง ฝนเซาตกแล้วบ่ อยู่นี่แดดเดะ ฝนเซาตกแล้วอยู่นี่แดดแดด มื้อนี้แดดร้อน อากาศร้อน แดดก็แดด ร้อนก็ร้อน ที่เราพู้นน่ะเหลียวไปทางหน้าพู้น ทั้งแดดทั้งร้อน ขอบคุณค่ะ สองล้านดวงตา โอ้ แดดคือกัน ร้อนคือกัน แดดร้อนคือกัน กันเลย สองนาทีก็ลงแล้วจ้ะ ขึ้นบ่ตรงเวลา ปกติขึ้นบ่ายโมงตรงเนาะ เดี๋ยวนี้เกือบบ่ายโมงครึ่งจั่งขึ้น พาแต่ไปหาเลาะอยู่ หั้นก็เลาะบ่ทั่วอยู่ แต่หั้นก็เลาะบ่ทั่วบ่ถึงอยู่ ก็เลย บ่ได้เบิ่งเวลาเนาะกายเวลามาแต่ยี่สิบสามสิบนาที เพิ่งขึ้นได้สิบแปดสิบแปดนาที ขอบคุณค่ะขอบคุณ ร้อนมาก ขอบคุณสองล้านดวงตามีอยู่สองคนนั่น <laughs> มีอยู่สองคนสองล้านดวงตา โอ้ยสองล้านดวงตา ตาดีขึ้นยังครับได้ถึงเออดีเลย เห็นหุงเห็นหุงเบิดแล้วแจ้งแล้วเห็นหุงแล้ว แจ้งแล้วเห็นหุงแล้วชัดแจ๋วเลย เห็นหอนหูเจงเปงแต่ละบาดนี้ พุทธิปมได้ละบาดนี้ กินข้าวเที่ยงกับหยังแล้วเลย กินตำบักแตงเด้อทางนี้ได้ยินคุณแม่ว่าตำบักแตงก็เลย ออกมาจากบ้านย่าก็เลยมาตำบักแตงกินเมื่อกี้นี่ ตำบักแตงยายน้องบ่ขึ้นมาเนาะปกติเราสิขึ้นมาชวนตำบักหุ่ง วันนี้เราบ่ขึ้นมา ตำบักแตงกินคนเดียว ตำบักแตงแซ่บๆกินผู้เดียวแซ่บๆ